สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำช่อม่วงกันค่ะ อันนี้ไส้นะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วพักไว้ก่อน ส่วนรายละเอียดของไส้เราจะบอกกันคลิปหน้าจ้า เรามาทำตัวแป้งกันค่ะ จะมีน้ำดอกอัญชัน 250 กรัม แป้งข้าวเจ้า 70 กรัม แป้งข้าวเหนียว 1 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อม 1 ช้อนโต๊ะ เราก็จะผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อละลายดีแล้วเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ เราจะกวนเขาจนกว่าเขาจะร่อนออกจากกระทะนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปปั้นจ้า แต่ระวังร้อนนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ไส้เข้าไปแล้วก็หุ้มด้วยแป้งจ้า อันนี้ชั้นแรกนะคะ เราก็จะจับจีบไปเรื่อยๆค่ะ มืออาจจะเลอะหน่อยนะคะ ได้แล้วจ้า จากนั้นเราจะนำไปทาน้ำมันหอมเจียวนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งประมาณ 15 นาทีจ้า นึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้จ้า น่าทานไหมคะ วันนี้สวัสดีจ้า